สวัสดีแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาดูเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วง งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงงวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ งวดนี้ เด่น 2 5 6 นะคะ งวดที่แล้ว เกือบถูกนะคะ เกือบถูก 3 ตัว 349 ออก 395 นะคะ พลาดไป 1 ตัว แต่ว่าบนกลายเป็นล่างเนาะ ขออภัยนะคะ บน 349 ถ้าเราเอามาหมุนนี่ ก็ได้ 43 แต่ว่ากลายเป็นล่างเนาะ เรามาดูงวดนี้กันนะคะ งวดนี้กัน นี่ค่ะ งวดนี้แอดคิดว่า 5 กับ 6 มาแรงนะคะ เลข 5 กับเลข 6 มาแรง ส่วนเลขท้าย เลข 9 นะคะ แต่ว่า 3 น่าจะขึ้นบนเนาะ 3 5 6 3 มาแรงนะคะ จากสำนักอื่น เลข 3 มาแรง เลขเด่นม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอกม่วง พรุ่งนี้รวยนะคะ พรุ่งนี้รวย ตัวเด่นมักจะเข้านะคะ แต่ว่าตัวที่จับ คู่มาให้นั้นไม่เข้านะคะ สรุปแล้วพรุ่งนี้รวยเด่น4 6นะคะ ส่วนเลขล่างเด่น2 5สายป่วนหรือสายป่วย เด่น49นะคะ เลขเด็ดอาจารย์ จันบัญชาเด่น6นะคะ ล่างเด่น1ตัวเด่นมักจะเข้านะคะงวดที่แล้วก็ตัวเด่นเข้า คนสมองเพชรเด่น6เด่น9นะคะ เอชอบตัวนี้นะคะ ซึ่งตรงกับลายสำนักเนาะ3นะคะ ชอบ3ชอบ3ชอบ5นะคะ แล้วก็83นี่ค่ะ นี่ค่ะ83ท่านชอบด้วยหรือไม่ คนสมองเพชรนะงวดนี้ นะคะ ไม่แน่เนาะ ศาลเจ้า พ่อขุน35นะคะ ตัวเดียว4ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณานะ เดี๋ยวแอดจะ เม้นตัวเลขที่ มักจะเข้านะคะ งวดที่แล้ว ก็ไม่ค่อย งวดที่แล้วก็ไม่ค่อยเข้าหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าบนกลายเป็นล่างล่างกลายเป็นบนเนาะ งวดที่แล้ว นี่ ตัวเด่นมักจะเข้านะคะ งวดนี้ก็เช่นกันนะคะ ตัวเด่นมักจะเข้า เรามาดู ถล่มเจ้ามือ ตัวเด่นมา4มา3นะคะ ล่าง ซุปเปอร์เฮง ซุปเปอร์เฮงนี่ก็เข้านะคะ ก็มักจะเข้าตัวเด่นเนาะ งวดที่แล้วเข้า5นะคะ นี่แอดก็เม้มไว้อยู่ นี่เข้า ตรงๆ95ซุปเปอร์เฮงเฮง นอกนั้นก็ บนเป็นล่างล่างเป็นบนนะงวดที่แล้วนะคะนี่ อย่างม้าสีหมอกนี้ ล่างเด่น9บนเด่น3สลับกันนะคะงวดที่แล้ว ส่วนมากจะสลับกันนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ เข้าตัวเด่นนะคะตัว เข้าตัวเด่น ส่วนตัวจับคู่ให้งวดที่แล้วของ ซุปเปอร์เฮงนั้นเข้านะคะ แล้วก็จะระบายสี ที่ตัวเลขมักจะเข้าในงวดนี้นะคะ กับเลข07นี้ก็น่าจะเข้านะคะ เจ้าพ่อปากแดง เด่น2รอง6นะคะ ถ้า6มาก็จะเป็น6 6 8นะคะแอดก็จะชอบตัวนี้ สิงโตแดง ล่าง69งวดที่แล้วเลข69มาแรงเนาะ อันนี้ก็เด่น6เช่นกันนะคะนี่ เลขทักษิณ อาจารย์หนูเด่น4นะคะล่างเด่น3ซุปเปอร์เฮง นี่ แอดชอบ ซุปเปอร์เฮงนะคะ73 70นะคะ 7น่าจะมาล่างเนาะ นี่ 7เข้ามาล่าง 3773 4เข้ามาบนนะคะ บางที่ก็สลับกันอย่างงวดที่แล้วนี่ ล่างกลายเป็นบนบนกลายเป็นล่างเนาะ งวดนี้ฟ้าลิขิตให้มา3นะคะ ส่วนมากก็จะเด่น37เนาะ ล่างเด่น9ไอ้ ซุปเปอร์นี้ก็ล่างก็เด่น9เช่นกัน อย่าง39นี่ก็มาแรงเนาะ เลขฟันธงที่เลข83นะคะ83นี่ก็ ถ้าติด3แอดก็จะชอบนะคะ เลขติด3แต่ในที่นี้นี่เห็นไหม83อันนี้ก็3 7น่าจะมาล่างนะคะ0770นี่น่าจะมาล่าง หรือไม่ก็79นี่มาล่าง70นะคะ7กับ0น่าจะมาล่างเนาะ แต่ว่าท่านชอบบนก็ไม่เป็นไรนะคะ แอดคิดว่าบนนี้เป็น38นะคะ38 39เนาะ มาดูเลขแม่ตะเคียนนะคะนี่ เลขแม่ตะเคียนก็เข้าแต่ตัวเด่นนะคะตัวชุด เลขที่เขาจับคู่มาให้นี่ ไม่เข้านะคะ คนชี้โชคบน5นะคะ ล่างอาจจะมี0นะคะ นี่จะเป็น09เนาะ อันนี้แอดจะระบายสีเหลือง ให้ชมนะคะมันจะเข้าหรือไม่ แล้วค่อยมา ตัดสินใจเลือกซื้อถ้าท่านไม่มั่นใจก็ ข้ามไปก่อนนะคะ สำหรับเลขงวดนี้ บางอาจารย์ เลข3นี่จะมาล่างเนาะ บางอาจารย์เลข3จะมาบน นี่ แต่ว่าก็เด่น3เนาะเด่น3บางอาจารย์ เลข9ขึ้นบน แต่ว่า9ลงล่างนี่เยอะนะคะนี่ อย่างเช่นสั่งลุย9ก็ลงล่างนะคะ นี่ ฟ้าลิขิต9ก็ลงล่างนะคะ ซุปเปอร์เฮง9ก็ลงล่างนะคะ แต่ว่า9ขึ้นบนนั้นมี ปากแดงนะคะปากแดง แล้วก็ นี่แหละ อันนี้9ขึ้นบนนะคะยอดอาจารย์ดัง ขึ้นบน ก็สลับกันนะคะ3กับ9นะคะ สรุปแล้วเลขงวดนี้ จะสลับกันก็คือเลข3กับเลข9นะคะ ขึ้นบนลงล่างเนาะ ฟ้าลิขิตอย่างนี้ก็ขึ้นบนลงล่าง ก็จะสลับกันนะคะ นี่จะสลับกัน พอที่จะสรุปได้ตรงนี้นะคะ เลขเด่นงวดนี้ก็คือ เด่น9เด่น3นะคะแล้วก็เด่น8ก็ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แอดก็จะ มิ้นเฉพาะเลขที่แอดชอบ ท่านจะชอบด้วยหรือไม่ถ้าท่านไม่ชอบด้วยก็ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู นะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกัน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลข เด่นม้าสีหมอกม่วงงวดนี้ นี่แอดก็ สรุปได้ว่าคงจะเด่น 9 มากที่สุดนะคะ รองลงมาก็เด่น 3 นะคะ รองลงมาก็เด่น 3 เด่น 9 มากที่สุด รองลงมาก็เด่น 3 หรือ 9 จะกลายเป็น 6 ก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป สำหรับเลขงวดนี้ แอดคิดว่า 3 เข้า 100% นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ